เออ สยามเจอสยาม โอ้ยยังอยู่ น้ำเด้อน้ำอยู่ใส่ลูกพี่ไป น้ำกรรมการท่านในมีอยู่ เอามาใส่แรงนะครับตัวนี้ ครับสามยกครับ สามยกนะครับเวลาเต็มครับสามยก พรประเสริฐศรีบัวลาครับ มาดู พ่อนักมวยดังทั้งคู่ครับ
ลูกหัวขวนเหรอฮะ
สายลมครับ มาดูที่ว่ายังเจ้าเล่ห์เหมือนเดิมหรือเปล่าครับสายลม
สูเบิ่งพอสูต้อย
ลูกชายก็ไอ้เจ้าแจ็คสยามนี่โอ้โห พ่อของเดชสยามเอาล็อก นี่ โอ้ดีนะมีมวยย้อนยุคให้ชมด้วย มาดูสุขภาพร่างกายของใคร สายลมนี่ อดีตนี่ไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นนกรักลูกหนองเลอ อย่างนั้นก็เคยชนกันมาแล้ว
ว่าเป็นไง อย่าบอกว่า
อดีตดาวดังเจอกันหมดแล้ว แต่ว่าหยุดไปนานครับหยุดไปนาน ดูว่าร่างกายเป็นไงครับไม่ต่อยดี เททิ้งแบบดื้อๆเลย เททิ้งหมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งนี่
ไม่ได้กินจะคำเลยค่ะ
รูปร่างตัว ตัวคล้ายๆกับนิยมศักดิ์สิทธิ์ภูเงิน สมัยนั้นนิยมศักดิ์สิทธิ์ภูเงินก็หุ่นแบบนี้แหละครับ นิยมศักดิ์สิทธิ์ภูเงิน
มันคือบอกว่าบ่เอาเลยเหรอ บอกกรรมการเลย
น่วมบ่น่วมดังๆแล้วไงเนี่ยนี่ นั่น พี่หกพี่หก พี่หกเบิกนวมให้ มงคลใจฟาร์มหน่อย นวมใหญ่ใช่ไหม
เขากับบอกกล้าเขาโตกัน ลองการพวนมันจังหน่อยนึง
นี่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 นวมอยู่นี่
ว่าคนเจ็บบ่หน่อย ว่ามันก็ถึงมันถึง
บอกครับบอกมีเมีย
ไป เงินไป
สายลมโสดเนี่ย บอกนอนนำเมียสามเดือนว่าว่าที่สุด
ซื้อมาให้เจ้าของกิน
สามเดือน เมียบ่นอนน้ำ
เอาอีกแล้ว
เมื่อไหนขึ้นไปใส่เบ็ดเสยแล้ว
มันบอกว่าเอาเบิดขวดเลย
ยกที่สองครับ คุณพ่อของแจ็คสยามครับคุณพ่อของเด่นสยามครับ นี่ วัยรุ่นนั้นนี่ รุ่นเดียวกันครับเด่นสยามกับทางด้านแจ็คสยามเนี่ย มาดูที่ว่าอายุห้าสิบกว่าปีใครจะเหนือใคร จังได้กับสิเจอกับเสียไก่หมดเลยไก่ไข่ ไอ้ไก่เจ้าซ้อมเด้อ อ่า อ่าสังกะสีกับบ้างพ่อแล้วลงปล่อยปิดเลย ยกที่สองแล้วครับ ดูก่อนโอ้ แข็งแรงครับยังแข็งแรงเหมือนเดิม แลนมือละสิบกิโลหมดเลย สายลม แลนคือสุนทรสมัยตะกี้สุนทรแลนมือละสี่สิบห้าสิบกิโล ไม่มาโดดยางอีกเตะกระสอบอีกมือละยี่สิบกิโล แม่นบอกว่า เจ้าดูสอบมันนั่นว่าสุนทรเมื่อกี้จะได้เป็นแชมป์ภาคอีสานเนาะ ดรสติรพรรังสุขแผงไทยเป็นลูกศิษย์เอกครับศิษย์เอกนี่สุนทรนะโอ้ หยุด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 ให้เกียรติกันครับให้เกียรติกันโอ้พอครับเนี่ยให้เกียรติครับให้กำลังใจกันโอ้ สายลมก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมเอ้าแจกหัวใจแจกหัวใจนี่ครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้ คุณหมอคุณหมอนี่นี่นี่คุณหมอคุณหมอ ทุนการศึกษา อ่า